สวัสดีครับอยู่ผมนะครับ DarknessX Game นะครับสกิปนี้นะครับทุกคนผมจะมาเล่นเกมของ เอาชีตแป๊บนึงนะ โอเคครับทุกคนนะนี่ผมก็ไปเซิร์ฟ อ่ะ ก็คือนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาเล่นเกมของ Bleach เอ่อจำชื่อเกมไม่ได้ขึ้นหน้าจอแล้วกัน นะ ก็คือนั่นแหละ คือเกมนี้ผมอยากจะผมอ่ะ ไม่ชอบนะครับทุกคนแต่ว่าผมต้องมาอัดเนาะเนื่องจากเกมนั่นแหละ ก็มันก็สนุกนะแต่คือมันแจกของน้อยไปนะผมเลยไม่เล่นนะถ้าเกิดเทียบกับ Counter Strike แล้วมันสนุกกว่าแล้วก็มันคือแบบ อืมผมไม่เคยดู Bleach ด้วยแหละเออส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่แต่ส่วนที่ผมไม่ชอบเลยก็คือเกมแม่งโคตรหิวเงินคือมึงเติมอะเพื่อน เติมแบบสิบห้าบาทเอ้ยเติมขั้นต่ำร้อยห้าสิบอะเกมอื่นแม่งสามสิบห้าบาทอะคิดเอา เกมไม่โคตรดีเลยจริงไหม ผมรู้วิธีเล่นนะเอาเป็นว่านะผมจะเล่นตามผมได้ไปลองเล่นแล้วแหละ คือตอนเนี้ยผมจะไปหาวิธีเลยว่าเล่นยังไงให้ให้มันเก่งๆแล้วกันแต่ว่าผมจะเล่นแต่ผมขอไม่อัดละกันนะเพราะผมจะเล่นชิวๆเนาะ นะผมไม่จะเอามาอวดอะไรด้วยอืม คือใช่ครับนั่นแหละคือเกมมันไม่สนุกเลยนะส่วนหนึ่ง โอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคือผมจะอัดแล้วก็อัดอัดนิดหน่อยๆแล้วกันเนาะเอางี้กันผมขอตัดไอ้พวกเกี่ยวกับไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ วิธีการเล่นอะไรเงี้ยผมขอไม่สอนนะผมจะเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆเนาะไปเจอกัน โอเคครับทุกคนเนาะผมอ่ะก็มาแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็เออพูดตรงๆนะเออเห็นเวลาไหมนั่นแหละคือเวลาของผมไม่ทุกคนคือผมลืมเล่นนะ เออผมคิดไปแล้วเว้ยผมจะกลับมาเล่นผมจะเล่นเกมนี้ชิวๆนะครับทุกคนอ๋อนี่ไงรับตัวละครไปก่อน นี่ขาดอีกไม่เท่าไหร่ เนี่ยครับทุกคน นี่นะ ผมก็เฮ้ย ไอ้อันดับที่สามสิบเจ็ดเหรอ อันดับที่สามสิบเจ็ดเหรอทุกคนเป็นไง ผมอยู่สามสิบเจ็ดครับทุกคนอันดับพลังสองหมื่นสามอะอะ ผมขอผมจะขึ้นดับอะตอนนี้คือผมยังอัพไม่หมดนะแต่ผมจะพาทุกคนไปอัพของแล้วกันเนาะ โอเคอะ ไหนดูซิว่ามันสามารถนะ สองหมื่นสามมามาดูดีว่า ผมขาดอัพอะไรบ้างอะอันนี้อัพได้ใช่ไหม ไอ้ตรงนี้อัพได้นะครับอัพคุณภาพได้เนาะเนี่ยก็อัพไปแล้วกัน พลังขึ้น อัพไป พวกเวลตรงนี้ครับอัพได้นะครับทุกคนเนี่ยตรงนี้อัพได้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะขออัพไปก่อนละกัน อัพ อัพตัวไปด้วย อัพไปเลย โอเค อัพไปเลยทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าผมมีอันนี้เยอะอยู่นะทุกคน อัพไป นี่ อัพได้อัพไปเลยนะทุกคน ไม่ต้องเปลืองเนาะ เพราะว่าไงเราก็ได้ใช้อยู่ดีเนาะ อ่ะ ตัวนี้ ผม ไม่มีไอ้นี่พอแล้ววะทุกคนทำยังไงดีอะ ต้องรอแล้วนะครับทุกคน เพราะผมใช้อัพหมดแล้วเนาะ อ่ะ อันดับก็ขึ้นมาอยู่ เอ้า โห เอส อาร์ เขาเยอะมาก รับ quest ดูแล้วกัน เราไปเราไปก่อนตอนนี้ทุกคน ผมพยายามทำให้อันนี้ของผมเยอะๆนะ แต่ว่าผมอันนี้แล้วกัน ชิวๆไป เนี่ยรับไปเลยทุกคน รับได้แล้วรับไป มันไม่มีปุ่มรับทั้งหมดอะดิ รับไปก่อน โอ้ ผมรับของเยอะมากตอนนี้ เออ นี่ครับทุกคน นี่ตรงนี้ คือตอนนี้ทุกคนพยายามอัพอัพไปเลยแล้วกันนะ ทุกคนไม่ต้องเสียดายเนาะ เพราะว่าของพวกนี้นะ มันรับให้กับพลังเรานะครับ ทุกคน คือตอนนี้ผม ตกไปแล้วแหละ อีกสามสิบเก้า แต่ไม่ต้องห่วงนะ เอาจริงๆมันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็เรื่องของมันแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมขอไม่สนใจดัดประกันนะ อืม อย่างเกมนี้อาจจะมีแค่ part เดียวนะครับทุกคน เพราะผมต้องไปเล่นเคาน์เตอร์ไซด์เนาะ หรืออาจจะไม่ได้เล่นนะ เอาจริงๆ ต้องดูก่อนนะ อืม บัตรผ่าน season อันเนี้ย โห พูดเลยอันนี้ราคาแพงมากนะ อันผมให้ดู แปดร้อยกว่าบาท
ผมเนี่ยได้เนี่ยมัน คืออยากได้อะแต่ว่ามันราคามันมันมันมีราคาที่มันถูกมาแบบสักสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยหรือร้อยเดียว ไม่น่าจะมีนะอันดับ จะบอกว่าตก เฮ้ยอะไรวะมันเล่นเก่งกันจังเลยวะ อันนี้ตามได้ตามไปแล้วกันเคลียร์ เอ้ยทำไมวะเนี่ย ทำไมผมนั่นแหละ สิบสอง อันดับที่สิบสองนะอ่ะช่างมันละกันผมขอมันไต่ได้อีกไหมมันไต่ยังไงอะ อันนี้ไต่ได้อ่ะอัพได้ไหมอันนี้อัพได้อ่ะทุกคนอัพไปแล้วกันเนาะ อัพไป อัพได้อัพไป อัพได้อัพไปอันนี้อันนี้เราอัพได้ไหม อัพได้อัพไป ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ผมขึ้นอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่านั่นน่ะผมผมมันหมดละ ยืนตรงนี้อยู่นี่นารับเลย โอเค หมดแล้วอ่ะตรงนี้อัพอะไรได้บ้าง ผมอย่าบอกว่าตกอีกแล้ว ก็ขึ้นมา อ่ะที่มันก็คือตกตกแค่อย่างนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไม่อยากเติมผมยังไม่เติมสักบาทเลยอ่ะ คนไปสองร้อยได้แล้วครับทุกคน หมื่นเจ็ดอ่ะคนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ สู้ปะ จัดเลยละกันผมจะพาทุกคนไป ดูเลยละกันเนาะ อ่ะคลิปนี้ผมทำไม่ถึงสิบนาทีแล้วกันเนาะอ่ะผมจะพาทุกคนไปเล่นสักสามตาหรือสองตาแล้วกันนะ เริ่ม ข้ามแล้วกันผม อืม มันจะมีเอาจริงๆนะผมอยู่ตั้งตั้นเลยนะทำไมผมรู้สึกว่าผม คะแนนน้อยจังอ่ะ คนนี้ดีกว่า ไอ้ตัวนี้ผมต้อง จะเอามาอัพพรุ่งนี้แล้วกันเนาะตอนแรกผมเล่นเซิร์ฟใกล้หินนะครับทุกคนแต่ว่าคือนั่นแหละ ผมไม่แตะอันดับเลยนะ อ่ะ มันมี ศูนย์จุดสอง ไปอ่ะผมข้ามชนะไหม ชนะนะครับทุกคน ชิวๆนะทุกคนผมเอาจริงๆนะครับทุกคนวิธีก็สามารถหาได้ใน YouTube นะอ่ะไอ้คนนี้ใกล้เคียงกับผมมากจัดไปเลยละกัน อีน่าผมมีแค่ตัวเดียวเองนะแต่ผมไม่ได้ตัวเพิ่มนะแต่ว่าต้องรอนะผมต้องเก็บแต้มนะครับแล้วก็เก็บไอ้นี่เนาะ อ่าเป็นพรุ่งนี้นะครับเราก็จะได้ตัวมาฟรีหนึ่งตัวนะ ชนะไหม โอ้พลังผมเยอะกว่าชนะเฉยเลย ไป ผมว่านะครับทุกคนผมจะโอ้โหอันนี้หกสิบหกแล้ว ผมท้าได้อีกทีหนึ่งใช่ไหม refresh อ่า แปดสองแปดใช่ไหม สู้คนนี้แล้วกัน มันสามารถใช้เพชรซื้อได้ไหมอ่ะ จัดไปเลยสู้อโตทีมผมมันโนหนึ่งอยู่แล้วนะ ผมพยายามอัพตัวละครอยู่นะครับตอนนี้ไอ้มัตสึโมโตะรันงิคุโอ้โหเอาผมเรียกว่ารันแล้วกันเอาไปว่ารันเนี่ยมันน่าจะเล่นได้อยู่นะแต่คือตัวละครมันแจกฟรีครับทุกคน เออทุกคนที่จริงๆนะครับทุกคนคือผมอัดคลิปเนี้ยเมื่อชั่วโมงที่แล้วเว้ยแต่ที่ผมที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยคือผมอัดไปแล้วนะ แต่คือผมลืมอัดต่อเพราะผมผมเล่นกับเพื่อนอยู่นะครับทุกคน สามสิบเก้าแล้วใช่ไหมได้ ผมขอสู้ ต่อแล้วกัน คนนี้แล้วกัน จะเป็นไรแพ้ก็แพ้ไม่แพ้ก็ไม่ไม่เป็นไร จัดเลยละกัน แต่น่าจะแพ้นะครับทุกคนผมรู้ แต่ก็จะเข้าไปเล่นอยู่ดี ชนะสวยชนะไปดี ทีมโคตรก๊อตนะคือทีมนี้เหมือนคนเติมจะมีแค่อันดับหนึ่งนะเพราะว่าอันดับหนึ่งดูดิ อันดับหนึ่งไม่รู้จะเติมหรือเปล่าครับอาจจะไม่เติมด้วยซ้ำนะ ท้าทายดีอีกไหม มันบวกอันนี้ยังไงอ่ะเอาซื้อได้ห้าสิบอ่ะเอาซื้อแล้วกัน ไหนดูซิสู้กับใครได้บ้าง คนนี้แล้วกันนะครับทุกคน สิบเก้าแล้วนะตอนนี้สิบเก้าแล้วนะ เออผมบอกเอาสักอันดับที่สิบห้าแล้วกันสิบสี่สิบห้าแล้วกันโอเคอะไปเจอกันแล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าเราแพ้นี่มานี่โดนตบตกล่วงเลยนะเนี่ย ยิ่งสูงยิ่งเจ็บนะทุกคน เขาเร็วกว่า skill แรงมากนะต่อยฮึบฟันฟัน ฮึบ โอ้ตายตัวหนึ่ง มีลุ้นนะชนะแน่นอน ชนะไปดิอันดับที่สิบสองสิบสองแล้วโว้ยเป็นไง บอกแล้วทีมผมที่ผมปั้นน่ะโคตรก๊อต ผมเอาพวกนี้ไปอัพต่อแล้วกันเนาะอ่ะ รางวัลคะแนนได้อะไรบ้างโอ้ อันดับ สิบสามครับทุกคน ผมต้องอัพพลังให้ถึงสองหมื่นเนาะ มันดูทีมไม่ได้เสียดาย อีกสักทีได้ไหม อืมอีกสักทีเนาะ ผมจะหาคนที่เป็นพลัง ไม่เยอะมากนะครับเพื่อจะได้จะจะได้สู้ได้เนาะ สู้ไหมสู้ดีกว่าไหมจัดเลยที่สามเซิร์ฟนั่นคือที่สามเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคน นั่นคือที่สามของเซิร์ฟเวอร์นะ ถ้าคนจะเห็นนะคือที่สามของเซิร์ฟเวอร์นะมันลองดูดีกว่าว่าใครจะเก่งกว่ากัน ก็มาดีครับฟัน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  จะแพ้ไหมเนี่ย ฮึบ ลุ้นลุ้นลุ้น ที่สี่เซิร์ฟเวอร์ เฮ้ยก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ Darknet เลยนะ ทุกคนผมอยู่ในเซิร์ฟที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับทุกคนตามมาได้นะ ใช้ได้ยังไงวะเนี่ย คนนี้ครับที่ห้านะคนคือที่ห้านะ เอทีอาเขาก็หนึ่งโอ้เขาอัพไม่เยอะนี่นา อยากสู้กับที่หนึ่งดูนะแต่ว่าไม่มั่นเยอะจีว่ะคือเออาเขาสองตัวไง เฮ้ยเริ่มติดใจละ โหเออาสองตัวนั้นเลยผมมีแค่ตัวเดียวนะ ผมคาดว่าผมจะปัดตกนะ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์ครับกด subscribe ผมด้วยครับสกี้ อันดับที่สี่ของเซิร์ฟเวอร์ก็ไปเลยละกัน